เขินไม่รู้เหมือนกันให้คนอื่นเป็นคนให้แล้วกัน
แต่หลายคนถามว่าถ้าเราเซ็กซี่ทุกคนก็รู้สึกว่ามี sex appeal ตรงนี้เรารู้สึกยังไง
ก็มี sex appeal รู้สึกยังไงก็ ถ้าคนดูแล้วชื่นชอบรู้สึกว่าสวยเราโอเคอยู่แล้วค่ะ
ให้อวยพรคอลเลคชันนี้หน่อยกับพี่เจ้าของรอบ10
ค่ะก็
ปี
ครบรอบ10 ปี
ใช่ใช่
ครบรอบ10 ปีครบรอบ10 ปี Silhouette นะคะมุกก็ขอให้ Silhouette เป็นที่รักของแฟนๆทุกคนแล้วก็มียอดขายเฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ
พี่ถามเลยนะสัญญาจ้ะ
โอ้โห เหมือนพี่แบบเร่ง
เขาเรื่องเลยรอ
รอ
อากาศมันร้อนอยู่มันแบบเดี๋ยวแดดแสงหมด
เลย อ๋ออากาศร้อนขึ้นเลย
อ่า
ร้อนกันเลย
ค่ะตอนนี้สัญญากับทางช่อง7ก็หมดที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้คือหมดความเข้ม
หมดก่อนเข้มค่ะ
อันนี้
ของเข้มเหลือประมาณเท่าไหร่มุกไม่แน่ใจ
แต่ของเราหมดตั้งแต่สิงหาป่ะหรือว่ากลางปี
ของมุกหมดมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างมันอยู่ในช่วงที่พอหมดแล้วมันไม่ต่อหรือว่ายังไง
จริงๆอาจจะด้วยอายุด้วยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มัน แบบหลากหลายมากขึ้นก็เลยแบบตัดสินใจที่จะไม่ต่อแล้ว
ครับตัดสินใจยากไหมครับก่อนแบบ
จริงๆ
ยากยากค่ะเพราะว่าจริงๆมุกก็อยู่กับช่อง7มานานมากๆมุกก็รักช่อง7มากๆการที่เราแบบออกจากบ้านที่เราอยู่มานานมากๆเราก็รู้สึกเราก็รู้สึกกลัวเหมือนกันแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นแค่รู้สึกว่ามันก็ต้องลองอะไรใหม่ๆโตขึ้นอีกนิดนึงก็ลองดู
อืม อย่างเรื่องการลองใหม่ๆของมุกมุกคิดว่ามุกอยากทำอะไร
จริงๆก็อยากลองหลายอย่างนะคะในเวเบื้องหลังก็อยากลองทำแล้วก็อาจจะมีเป็นผลงานอื่นๆใหม่ๆด้วยค่ะ
อืม
ใช่
อย่างตอนที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีวงหรือใจหายอะไรอย่างงี้ไหมที่แบบก้าวออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง
ก็มีคือทุกๆการเริ่มต้นใหม่เพราะว่าทุกคนก็ต้องมีบ้างนิดๆหน่อยๆแหละแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เต็มที่ค่ะ
เออ ครับ
อืม
หมายถึงว่าเราก็อยากลองในสิ่งที่เราอยากลองจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเราจะเรียกว่าเป็นนักแสดงอิสระได้เต็ม
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระ
มองตลาดการเป็นนักแสดงอิสระยังไงบ้างนะตอนนี้
ก็น่ากลัวนะคะ
ได้คุยไงลูก
<laughs> ก็น่ากลัวยังไงก็ คือ ถ้าตามสถานการณ์ทั่วไปทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เต็มที่ค่ะไม่ได้เอาอะไรมากดดันตัวเองเพราะว่าเราก็พยายามทำอะไรอื่นๆอีกหลายอย่างควบคู่กันไป
อืม
ด้วย
เรียกว่าตอนนี้เนื้อหอมไหมคะพอเราเป็นนักแสดงอิสระ
แต่ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่าหมดสัญญากลางปีที่ผ่านมาเขามีการจองมุกดาแล้ว
ใครคะ
พี่พูดได้ใช่ไหม
เอ้ยไม่เดี๋ยว เออเดี๋ยวนะใจเย็นๆนะคะคุณพี่
อ่ะ เป็นไงบ้างเนื้อหอมไหมกับการที่แบบว่าคนแบบต่อคิวจองเรา
มันก็ไม่ถึงกับเนื้อหอมขนาดนั้นค่ะแต่ว่าถ้าแบบมีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่มีใครก็ตามที่เห็นว่าแบบเราอยากได้เราไปร่วมผลงานด้วยเล่นด้วยก็เราก็โอเคค่ะเราก็ยินดี
เพราะว่าการจองครั้งนี้เขาเรียกว่าจองเป็นแพ็กเกจ
เดี๋ยวนะคะ
การจองหลังหมดสัญญาจองเป็นแพ็กเกจ
ใจเย็นๆไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะ
จองเป็นแพ็กเกจเลยเหรอ
อ่ะไม่งั้นพี่สมมติเลยเขาบอกว่าจองเราด้วยและจองเข้มด้วย
ด้วย
โอ้ยตายแล้วพี่ไปเอามาจากไหนเนี่ย
อ่ะคิดว่าพี่พูดเองลูกไหมเออรู้สึกไงกับ
โอ้ย
รู้สึกว่าเขามั่นใจในตัว มั่นใจและให้โอกาสเราเขาอยากให้เข้มกับมุกดา
คือมุกกับเข้มก็โตมาด้วยกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่า ในอนาคตเราจะมีผลงานร่วมกันหรือว่าไม่มีทุกๆคนผู้ใหญ่อะไรก็ตามที่ให้เขาเรียกว่าอะไรให้ความเอ็นดูเราทั้งสองคนเราก็ดีใจค่ะ ถ้าแบบอยากให้เรากลับมาคู่กันหรือได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
มีคนมาจีบเยอะไหม
ก็ จีบเยอะไหมก็ จีบได้ด้านไหนคะพี่
จีบไปได้ไปร่วมงานด้วย
อ๋อเรื่องงาน ก็เรื่อยๆค่ะ
แม่เราว่ายังไงบ้างแม่หนิง
แม่ก็ให้คือแม่ให้คำปรึกษาทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ ตลอดไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าชีวิตปกติ คือเวลามีอะไรเราแม่ก็จะ สอนตลอด อยู่แล้ว
แม่ไปด้วยไหม
ฮะ เดี๋ยวนะ
เลิกลากอ่ะ
เออ
เลิกลัก
เป็นไงบ้างถ้าจะต้องร่วมงานที่ไม่ใช่ช่องเจ็ดกับเข้มเรารู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะถ้าได้วันหนึ่งได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับต่างที่เราก็จะรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสถานที่ใหม่ที่เราก็ต้องปรับตัว เราต้องใช้เวลากับการทำงานกับที่ใหม่ๆด้วย ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ก็น่าจะมีตื่นเต้นบ้างปรับตัวบ้าง
ขั้นตอนการพูดคุยเป็นยังไงครับ
ฮะ เดี๋ยวนะคะหนูก็ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะขั้นตอนการพูดก็เราก็เป็นอิสระแล้ว ถ้ามีโอกาสจากทางอื่นๆมา เราก็ มีโอกาสได้เห็นเราในที่อื่นๆ และได้เล่นที่อื่นใช่
อ่ะไม่งั้นสมมติ
อันนี้เราจะได้แบบเปิด Official แบบเมื่อไหร่แบบว่าจะไปร่วมงานกับที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในปีหน้าจะได้เห็นเมื่อไหร่
ก็ไม่น่าจะ ปลายปีนี้หรือต้นปีประมาณนั้นค่ะ
เดี๋ยวนั้นแล้วนะปลายปีลูก เราอยากเล่นอะไรเพราะว่าเราก็เห็นมุกดาแสดงมาหลายบทบาทซึ่งท้าทายหมดเลย
อยากเล่นอะไรเหรอคะจริงๆแค่อยากเล่นอะไรที่มันมีความ deep แล้วก็ลึกขึ้น ในเรื่องของอารมณ์มากกว่าจริงๆเป็นบทแบบไหนได้หมดเลยแค่อยากให้มันแบบมีความลึกของตัวละครให้เราแบบ ได้โตกับตัวละครไป
เราดีใจไหมเขาดีใจไหมเขาก็ยังตามเชียร์เข้มมุกดาตลอดเวลาว่าอยากให้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในวันที่โตขึ้นด้วยกันทั้งคู่อย่างเงี้ย
ก็ดีใจดีใจค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกโตมาด้วยกันคือแบบเราก็อยากจะให้เราอยู่กันด้วยกันไปเรื่อยๆอยู่แล้วถ้าวันหนึ่งเราจะโตกันต่อไปอีกมีคนให้คนรักคนเอ็นดูต่อไปอีกเราก็ดีใจ
ก็คือโตมาด้วยกันไปด้วยกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นเราก็แยกกันได้เพราะทุกวันนี้เราก็แบบมีอะไรอย่างอื่นที่เราแบบถึงเราจะไม่ได้ทำร่วมกันแต่เราก็มีการแบบพูดคุยกันปรึกษากันเสมอค่ะ
นอกจากละครมันจะมีอย่างอื่นไหมในวงการบันเทิงที่มุกอยาก
อ่าในวงการบันเทิงเหรอคะ ซีรีส์ยูริก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากทำค่ะเพราะว่าก็ ลองดูลองทำ pilot ออกมาก่อนหน้านี้ที่ปล่อยไปเป็นแบบเป็นชิมลางให้เห็น mood and tone ว่าแบบจะ feel ประมาณไหนถ้าแบบเราทำ
อืมพอมันได้ทำแล้วมันท้าทายกับสิ่งที่เราเป็นนักแสดงมายังไงบ้าง
อะไรประมาณ คนละแบบค่ะท้าทายคนละแบบแต่เหนื่อยคนละแบบด้วยรู้สึกว่าตรงนี้มันแบบเบื้องหลังมันยากกว่าเยอะเลยอะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามความยากของเล่นยูริมันคือ
คือสำหรับหนูอ่ะหนูทำ ตัวที่หนูทำออกมาค่ะหนูอาจจะไม่ใช่คนที่เล่นเป็น main character จริงๆอันนี้ทำมาแค่แบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มแต่ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีดีกว่า
อืมอืม อืม
ใช่
แสดงว่ามันยากกว่าการเล่นละคร ที่เราเคย
อ่ายากใน way การทำงานเบื้องหลังนะคะไม่ใช่การเล่นด้วยกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วจะฝากไหมว่าเราเป็นนักเศรษฐศาสตร์แล้วฝากขายงานฝากงานฝากร้าน
ค่ะก็ยังไง เอ้ย
ที่จะติดต่อได้เนี่ย
ค่ะตอนนี้บุ๊กก็ เป็นอิสระแล้วนะคะยังไงฝากผู้จัดทุกคนไม่ว่าใครก็ตามก็
เออ ก็คือร่วมงานได้หมด
ร่วมงานได้หมดค่ะก็ติดต่อมาได้ค่ะ
อ่าโอเคครับขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่
ครับ
ขอถ่ายภาพนิ่งนะคะ
ะ
อ่ะพี่ออฟฝั่งนั้นก่อนนะ
เอามุกกล้องพี่ลูกหนึ่งสองโอ้โหสวยมากมีถอยรู้จักรู้มุมด้วย
ชุดเหมาะกับข่าวเลยเปิดตัวเปิดใจมา
เออ
เออ
น่ากลัวมาก
<laughs> อะไรครับ
เปิดตัวเปิดใจว่ะ
เออ